ตอนนี้เราก็อยู่ตรงบริเวณของงานนะครับก็จะเป็น งานฮอปนะครับเสน่ห์ไทย บริเวณด้านนี้ก็จะเป็นแบบว่าจุดที่เราสามารถมาถ่ายรูปแล้วก็มาเดินดูบรรยากาศต่างๆได้ตอนนี้ฉันอยู่ที่ ประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่นะครับทุกคนประตูท่าแพเชียงใหม่ ก็ ถ้าใครบอกว่าสนใจก็ลองแวะมาเดินได้นะครับจริงๆตอนนี้งานเขามีตั้งแต่วันที่20แล้วนะครับ20จนถึงวันที่29นะครับเดือนนี้เลยกันยายน 2567 นะครับก็จะมีอยู่หลายที่นะอย่างเช่นถ้าเป็นที่นี่เนี่ยจะเป็นเวที Pop Stage นะครับ Pop Stage ก็จะเป็นแบบประตูท่าแพนะครับหรือว่าถ้าใครชอบแบบเพลงคลาสสิกนะ Classic Stage จะอยู่ที่อนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับแล้วก็มันจะมีอยู่ที่เมย่านะฮะก็จะเป็นแบบอาจจะเป็นแบบ Hopping Stage เป็นแบบ อื่นๆไปแล้วก็ มีอยู่ที่ไนท์บาซ่านะครับแล้วก็จะมีอยู่ที่ขัวเหล็กนะครับหรือว่าเขาแบบเป็นสะพานเหล็กนะเรียกว่าขัวเหล็กอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเราลองมาดูด้านนี้ดีกว่าว่า บรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่คือพาทุกคนดูบรรยากาศตอน เย็นๆนะ ตอนนี้ประมาณ 6 โมงเย็นแล้วก็เขาเพิ่งจะเปิดไฟเมื่อสักครู่นี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบบรรยากาศที่เห็นนะสวยมากเลยทุกคนก็ถ้าใครบอกว่า ว่างๆก็ลองแวะมาแบบ ท่องเที่ยวได้ คือตอนนี้ จะถ่ายรูปนะแต่ว่าถ่ายไม่ได้เพราะว่ามือถือร้อนนะครับตอนนี้มือถือร้อนมือถือปิดนะฮะเราต้องใช้เป็นกล้อง GoPro ในการถ่ายตอนนี้เราใช้กล้อง GoPro ถ่ายก่อนเนาะ ก็น่า จะชัดถ้าแบบมันไม่ชัดหรือว่ามันมืดอะไรยังไงต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะทุกคนเดี๋ยวเราไปให้ดูด้านนี้เห็นไหม ไฟสวยมาก ดู โอ้ สุดยอดเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูร้านอาหารกันดีกว่าเขามีร้านอาหารแล้วก็ของกินเยอะแยะมากมายนะครับฝั่งด้านนี้จะมีร้านเดิมน้ำปลาหวานนี่มีน้ำปลาหวานแบบหลากหลายน้ำปลาหวานพริกอะไรเงี้ยนะแต่ว่าเราอ่ะยังกินไม่ได้นี่มีข้าวอันนี้เป็นบ้านคุณหมี่ขนมจีบนึ่งนะครับโอ้มีข้าวผัดนะฮะข้าวผัดกุนเชียงข้าวผัดกุ้งนะฮะครับ เดี๋ยวเราเดินไปด้านนี้เดินมาฝั่งทางนี้นะครับก็จะมีลูกชิ้นปลาเยาวราชนะครับ ลูกชิ้นปลาเยาวราชมีเลยอุ้ยมีแบบว่าหมูกรอบสอจอนะฮะ เดี๋ยวลองดูหมูกรอบอุ้ยหมูกรอบสอจอ โอ้นี่ไงมี S M L S 90 M M 180นะครับแล้วก็ L 360นะครับราคาหมูกรอบอยู่ที่350 บาท อุ้ยใหญ่ทั้งนั้นเลย เดินมาดูฟังทางด้านนี้กันนะครับด้านนี้กันก็จะเป็นร้านขนมเฉาก๊วยยกนิ้วนะฮะ อ๋อ เฉาก๊วยยกนิ้วนี่เดี๋ยวเรามากินเฉาก๊วยยกนิ้วดีกว่าทุกคนไอศครีมจ้าบะเฉาก๊วยยกนิ้ว เฮ้ยเราแบบ เต้าถึง อ๋อมันเป็นแบบว่าสามารถเอาซื้อไปกินซื้อแล้วก็ไปนั่งกินตรงนู้นได้เนาะ เอา ลอดช่องสิงคโปร์เดี๋ยว เนาะ โอ้ ลอดช่องครับแก้วหนึ่ง ตั้งไว้ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูก่อนเนาะ อันนี้ก็แบบ จะถ่ายรูปไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าตอนนี้คือมือถือไม่ยอมเปิดกล้องให้เลยมือถือร้อนนะ เพราะว่าเราแบบว่ากำลังอัพวิดีโออยู่นะอุ้ยน่ากินมากเลยอะ ลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆ ว้าว ได้มาแล้วนะครับ อืม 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 อุ้ยเดี๋ยวอร่อยมากเลยทุกคน เติมความหวานให้ร่างกาย <laughs> นี่ด้านนู้นก็มีแบบ เต้าถึงน้ำลำไยมีเฉาก้นอะไรเงี้ยนะอ่ะไปเดี๋ยวลองเดินในนี้
50 บาท
ด้านข้างนี่จะเป็นแบบ ของย่าง อ๋อเป็นลูกชิ้นเป็นหม่าล่าอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็เป็นของย่าง ไป เดี๋ยวเดินไปดูอีกฝั่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนี่งาน HOP Chiangmai Art and Music Festival นะครับ สวยมาก นี่ ก็เดินไปตรงกลางไปเลย <laughs> นี่ด้านข้างนะครับด้านข้างก็คือมีร้านขายของกินอะไรต่างๆนานาเดี๋ยวสั้นอ่ะ จะ เดินกินอยู่เนี่ยอยากกินเฉาก๊วยอยู่นะแต่ว่าอาจจะซื้อไปกินที่ห้องเนี่ยเพราะว่าที่พักของเราอะอยู่ตรงด้านข้างตรงนี้นะครับอยู่ใกล้ๆไม่ได้ไกลนี่อยู่ตรงนี้เลย ก็คือ อาจจะแบบว่าเดี๋ยวไป กินเดินกินเล่นๆก่อนแล้วก็หาของกินแล้วก็ซื้อ ขึ้นที่พักไปเลย อร่อย หวานมันหวานไม่มากนะครับอร่อยดี คนมาถ่ายรูปอุ้ยแต่ก็อยากไปอันนั้นเหมือนกันเนาะ อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ แสงไฟจะสวยไหม นี่คือมาเชียงใหม่ก็ได้คอนเทนต์เลย <laughs> จริงๆอ่ะ จริงๆก็คือไม่ได้แบบว่าไม่ได้รู้อะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าพอมาถึงปุ๊บได้คอนเทนต์เลย นะ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งทางนี้ดีกว่า นี่ ตอนแบบตอนเย็นๆเขามีการแสดงนะ คุณแม่ขึ้นไปแสดงนี่เขามีข้อมูลไว้ให้อยู่ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวลองมาดู ข้อมูลด้านนี้ นี่ไง ข้อมูลก็คือเอางานจริงๆอ่ะเขามีตั้งแต่วันที่20นะครับ งานมีวันที่20อ๋อ20 21จนถึง29เลย29วันอาทิตย์ที่29นะครับ มีแบบว่าเยอะแยะเลย มี3 stage นะมีแบบ Pop Stage ประตูท่าแพนะครับแล้วก็มี Classic Stage อ่ะจะอยู่ที่ข่วงอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับแล้วก็ Hopping Stage เวทีรถบัสนะครับ ก็จะมีอ๋อนี่มันมี3อันนะประตูท่าแพเป็น Pop Stage แล้วก็อนุสาวรีย์สามกษัตริย์เป็น Classic Stage แล้วก็ Hopping Stage เป็นเวทีรถบัสเวทีรถบัสเดี๋ยวเราไปดูกันว่า มีที่ไหนบ้างซึ่งฝั่งด้านนี้เขาจะบอกข้อมูลไว้อยู่นะครับนี่ไง ถ้าที่เราอยู่ตอนนี้เราอยู่ที่ประตูท่าแพนะครับประตูท่าแพก็เป็น Pop Street นะครับแล้วก็Pop Stage นะครับแล้วก็ Classic Stage ก็จะอยู่ที่เนี่ยอนุสาวรีย์แล้วก็จะมี Hopping Stage ที่เป็นเวทีรถบัสอีกอยู่ที่เมย่านะครับอยู่ที่อันนั้นอะไรอะ Workspace นะครับแล้วก็มีอยู่ที่ Night Bazaar นะครับแล้วก็ มีอยู่ที่ น่าจะแค่นั้นนะ ประมาณนั้นแล้วก็มีการประดับไฟอยู่ที่ขัวเหล็กอีกที่หนึ่งนะครับ ถ้าใครแบบว่าสนใจก็ลองไปมาแบบมาเดินชมได้นะอันนี้คือถ้าเป็น Hopping อ๋อถ้าเป็น Hopping Stage เนี่ยก็คือจะมีแค่เมย่าจะมีแค่20กับถึง22นะครับแต่ถ้าเป็นMORe SPACE ก็23 26นะครับในบาซ่า27 29นะครับมันไม่ได้มีทุกวันนะทุกคนมันจะเป็นแบบว่าจุด แต่ละจุดก็คือแต่ละวันอะไรเงี้ยแต่ว่าประตูท่าแพกับ ช่วงอนุสาวรีย์ของสามกษัตริย์อันนี้ก็จะมีทุกวันนะฮะจนถึงวันที่29เลย ตรงนี้คือ จุดประตูท่าแพ คนก็มาเดินกันแบบเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราลองเดินดู นี่ขนมอร่อยดี <laughs> มันเป็นแบบ น้ำอุ้ยอันนี้เขา อุ้ยตรงนี้ก็สวยตรงนี้สวยมากเลย ดูไฟคนมาถ่ายรูปกัน เดี๋ยวลองมาถ่ายรูป มาถ่ายคุณแม่ นี่คือแบบว่าบรรยากาศนะครับ ChiangMai Art and Museum Festival นะครับ ก็ถึง29นะ ใครมาก็ถึง29ไปเดี๋ยวเราเดินไปฝั่งทางนี้นะครับ ก็มีหลายจุด อันนี้ก็อร่อย <laughs> กินเยอะกินเยอะก็ไม่ดีนะ มันอิ่มแต่ไม่ใช่อุ๊ยอร่อยอ่ะ ชอบ มันแบบ คือเราดูดไปมันจะได้กินตลอด บางที่อ่ะเขาใส่เส้นน้อยมาก แล้วดูดไปแป๊บหนึ่งก็คือมีแต่น้ำแล้วก็เส้นหมด แต่อันนี้คือดูดไปยังไงก็คือเจอเส้นตลอดเวลา เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีแบบว่าการแสดงตอนกลางคืนให้ชมนะครับเดี๋ยวมีแบบว่าประดับไฟเห็นปะ สวยงาม ไปด้านนี้ ด้านนี้ เห็นไหมด้านนี้ก็จะเป็น ร้านของกินเหมือนกัน นี่มีมัน หวานญี่ปุ่นนะครับ มันหวานสายพันธุ์ญี่ปุ่นขีดละ25อันนี้จุดลงทะเบียน เพื่อรับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอันนี้เป็น information นะครับ อ๋อนี่ไง ลดภาษีอันนี้คือททท.ช่วยภัยน้ำท่วมนะครับแล้วก็มีทาง information อยู่ฝั่งด้านนี้นะสามารถที่แบบมาติดต่อได้นะครับ อันนี้คือเป็นบริเวณ โดยรอบนะครับประตูท่าแพ นี่เห็นไหม นี่คือเขาก็จะแบบว่ามีกั้นมีเจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลพื้นที่ตลอดเวลานะครับโรงแรมเราก็อยู่แถวฝั่งด้านนี้นะเดี๋ยวเราซื้อของกินแล้วก็เข้าไปในโรงแรมแล้วก็ไปพักผ่อนได้ กลางคืนคืนนี้ก็น่าจะมีคอนเสิร์ตกลางคืนนะคิดว่านะ มันมาก
ยังเลยครับ
อันนี้เป็นร้านน้ำ ด้านนี้ ไข่ปลาหมึกนะครับ อ๋อไข่ปลาหมึกปลาหมึกทอดที่80 บาทถ้าปลาหมึกเป็นตัวก็มี40มี120มันมาก อันนี้ก็จะมีเมนูเฟรนช์ฟราย potato salad หนังไก่ทอดอะไรเงี้ยนะฮะ มีขาไก่ตุ๋นยาจีนผัดหมี่ซั่วข้าวผัดกุ้งนะครับปอเปี๊ยะ อุ้ย ข้าวกันจิน ข้าวกันจิน อาหารเมือง โอ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ อุ้ยมีน้ำพริกมีน้ำพริกหนุ่มมีอะไรเงี้ยด้วยทุกคน เนี่ยแวะมากินได้อ๋อของเฮือนเพนนะครับ อาหารเมือง อาหารเมืองมีขนมจีนน้ำเงี้ยว40 บาทไส้อั่ว50 บาทข้าวหมูย่าง50น้ำพริกหนุ่ม35แคบหมู50ข้าวเหนียว10 บาท นี่ซื้ออย่างนี้ไปกินได้นะข้าวกันจีน20 บาท อ๋อ น่ากินมากอันนี้แล้วพอเดินถัดมาปุ๊บอันนี้จะเป็นขนมนะครับ ขนม ว้าวครัวซอง ขนมปังกระเทียมชีส39 บาท ครัวซอง1ชิ้น29 4ชิ้น100โอ้ยครัวซองน่ากินมากอ่ะเป็นชิ้นเล็กๆนะฮะ เดี๋ยวลองเดินดู ตอนนี้คนเริ่มเยอะเขาจะมาดูคอนเสิร์ตกัน หมูยอ ไส้กรอก มีไส้กรอกด้วยทุกคน อ๋อแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นแบบ ขนมจีบซาลาเปา
มีค่ะแต่ว่ายังไม่ร้อนรอแป๊บนึงได้
นะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแบบอีกฝั่งหนึ่งนะนู่นตรงนู้นก็มีขายของกินเหมือนกันเนาะ เหมือนเป็นผลไม้อะไรสักอย่างหนึ่งอะ เนี่ยทุกคน มีของกินมีร้านขายของอะไรเยอะแยะเลยนะครับ
เลขบัญชีนั้นนะครับได้แก่ 04 53 0 3 4 นะครับรวม
ถ้าทุกคนเดินเล่น
เลขบัญชี 02 03 045 451 นะครับหรือว่าเดินตรงไปที่จุดประชาสัมพันธ์ตรงนี้นะครับ แล้วก็สแกน QR code Thailand
ตอนนี้ก็คือ
Event organizer
เราเดินไปรอบ
that
<laughs> ไปเดินดูบรรยากาศอะไรต่างๆเรียบร้อยนะครับนี่คือบรรยากาศตอนช่วงประมาณแบบเย็นๆนะประมาณ 6:30 นะครับก็เดี๋ยวก็จะมีแบบว่านักร้อง นักแสดงอะไรต่างๆก็จะมาร้องเพลงที่บริเวณงานนะครับตรงนี้คือจะเป็น pop stage หรือว่าเป็นป๊อปเพลงป๊อปอะไรเงี้ยนะก็ถ้าใคร
The QR code or using the Thai bank account numbers provided at the registration desk
จะฟังเพลงป๊อป อะไรต่างๆก็ มาประตูท่าแพนะถึง 29 นะ งานเขาก็จะเริ่มประมาณสัก แบบ 5 โมงเย็นก็จะ
over there.
เริ่มมีการแบบว่า
And then
มา
I'm pretty sure that whether big or small, every bit helps.
จัดการอะไร ต่างๆแล้วนะครับ เริ่มมืด
And apart from that, get ready for the HOP
คือตอนนี้ไม่รู้ว่าฝนจะตกอีกหรือ เปล่านะเพราะว่า
Chiang Mai Art and Music Festival organized by Tourism Authority of Thailand.
ฟ้าเริ่มเห็นไหม ฟ้าเริ่มมาทุกคนเราก็เลยแบบว่า
You'll be greeted
ไม่กล้าไปไกลจาก ที่พักเท่าไหร่
incredible lineup of local artists,
เดี๋ยวพาไปเดินดู ด้านนี้กันก่อน
national and international stars, including Famous singers,
เอ๊ะแต่ว่า ถ้าเป็นแบบ
DJs, and bands will
เวทีสามกษัตริย์เนี่ยคนจะเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
stages locations for 10
แต่ว่าตรงนี้สวยอะ
days straight, starting from yesterday, 20
ขัวเหล็ก ไปเดินเล่น
29 September.
คือขาไม่ดีนี่เดินจังเลยอะ
You get three
<laughs> ขาไม่ดีแต่ขยันเดินมาก
which is right here at Tha Gate, is the top music stage.
สวยอะ
With the classic stage at the iconic Three Kings Monument, and for some extra special, we have hopping stage as well, which move around the city center of ChiangMai. Go ahead and check out the full timetable schedule for the
ดูบรรยากาศดูบรรยากาศ
at the registration area and displays around this event, but you don't want
คือ อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ก็น่าจะไปแบบทางฝั่งนี้แหละทุกคน เดี๋ยวเราลองดูแผนที่ซิว่าเขาไกลจากที่นี่หรือเปล่า นะ อนุสาวรีย์ ทุกคนลองดูแผนที่แล้วนะครับก็ไม่ได้ไกลจากจุดนี้เท่าไหร่นะเพราะว่าจากจุดนี้เนี่ยประตูท่าแพไปที่อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ก็ประมาณ850เมตรครับถ้าเดินไปก็ประมาณสัก คาดว่าน่าจะประมาณสัก12 ถึง 15 นาทีได้ประมาณนั้นนะฮะ ก็ถ้าใครบอกว่ามาแล้วแบบ
เป็นคำเดียวที่ผมสามารถพูดได้
ลองเดินไปดูได้นะฮะ บรรยากาศดีอยู่นะเนี่ยทุกคน
นะฮะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยนะครับวันนี้ในส่วนของพิธีเปิดงานอย่าง
ถ่ายรูปสวย คือเมื่อวานอ่ะวันแรกไงวันนี้วันที่2นะครับก็ คือถ้าใครบอกว่า
ว่าทุกท่านเองนั้นสามารถเป็นส่วนหนึ่ง
มาเชียงใหม่อย่าลืมแวะมานะ
ประสบการณ์
ก็คือเขามีหลายจุดอยู่นะ
เที่ยวสัมผัสมนต์เสน่ห์ของเชียงใหม่และเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมกันนับถอยหลังพร้อมๆกันเสียง
มีขัวลงขัวเหล็กอะไรเนี่ย ไปเดี๋ยว ลองเดิน ไปดูตรงอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ไหมแล้วรู้สึกว่าต้องเดินไปด้านนี้แล้วก็
นี่นะครับ
อ้อมนี้หน่อยหนึ่ง
และในช่วง
850 เมตร
พร้อมแล้วที่จะเรียนเชิญทุกท่าน้เข้าสู่โลกแห่งศิลปะและดนตรีของงานมหกรรมเสน่ห์ไทย
โอ ดูบรรยากาศ
at เชียงใหม่เพราะ Chiangmai Art Music Festival เรา
คือเราอาจจะไม่ ได้แบบว่าฟังดนตรีเท่าไหร่นะ
พร้อมไหมครับ
นี่บรรยากาศ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มต้นกันที่ 5 4 3 2 1
3 2 อ้าว 5 5 4 3 2 1แล้วก็เงียบ <laughs> 5 4 3 2 1แล้วก็เงียบ เดี๋ยวลองเดินดูก่อน เดี๋ยวขอดูเวทีนี้ก่อน เขาจะมีการแสดงอะไร อ๋อ ก็คือเป็นการเปิด เพลงไง แล้วก็เดี๋ยวมีการแสดงเพลงร้องเพลงอะไรเงี้ยนะฮะ อ๋อ นี่ไงด้านหน้านี่ไงทุกคน ที่เขาเป็นแบบว่าบริเวณงานน่ะ อ๋ออันนี้เราอยู่ที่อนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับ ซันก็ พาทุกคนมาดูบรรยากาศนะว่า เป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าอยู่ตรงประตูท่าแพเขาก็จะมี เป็นเวทีการแสดงเป็นนักร้อง pop stage นะครับก็ขายของกินส่วนฝั่งด้านนี้จะเป็น เวทีคลาสสิกนะครับก็เป็นแบบการแสดง โบราณโบราณอุ้ยนี่ สวยจัง อ๋อ อุ้ยสวยมาก ก็คือฉายขึ้นไป กับอันนี้เลยกับ เวทีเลยกับ ตึกเลย
สวยไหมสวยเลยสวยเลยใช่ไหม นะครับตอนนี้ผมคนเดียวนะได้
นอกจากว่าจะมีตรงบริเวณด้านนู้นแล้วนะ อีกฝั่งหนึ่ง เอ๊ะ อ๋อ ไฟแดงอยู่ทุกคนสามารถ ข้ามไปได้เลย ไปเดี๋ยวรอ อ๋อ โอ้เดี๋ยวพอดี อ๋อนี่คือโซน ของอนุสาวรีย์ จะมีประมาณนี้ เป็นการแสดงของแบบ พื้นเมือง แต่ตรงนี้ไม่มีของขายเหรอ อ๋อที่นี่ไม่มีอาหารมีการแสดงอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวพามาดู มีการแสดง เจ้าอั้นเจ้า อันนี้เป็นเวทีคลาสสิกครับ Classic Stage ครับก็จะเป็นการแสดงพื้นเมืองอะไรต่างๆนานา มาดูด้านนี้เอาเขาลงมาข้างล่างแล้ว ลงมาโปรยข้างล่างแล้ว โปรยเงินโปรยทอง เหรอ นี่ไงนี่ไงลงมาโปรยแล้ว โปรย นี่นะครับด้านหน้าของเราที่เห็นอยู่ตอนนี้จะเป็นอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับ อยู่ที่เมืองเชียงใหม่ นี่เลยนะครับ ไฟสวยงามอยู่ข้างเวทีแต่ว่าที่บริเวณของอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ตรงนี้จะไม่มี ของอาหารอะไรต่างๆนะครับจะมีเฉพาะอยู่ที่ประตูท่าแพนะครับถ้าใครมาก็ แวะมาชมบรรยากาศตรงนี้ได้แล้วก็ไปรับประทานอาหารกันที่บริเวณประตูท่าแพนะครับ นี่เป็นแบบบรรยากาศองค์มีภาพแบบมีติดไฟ ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวฉันก็จะ กลับไปที่ประตูท่าแพอีกทีนึงแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อของกินแล้วก็น่าจะกลับที่พักเลยนะฮะเพราะว่า วันนี้ฝนตกนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะ ไม่รู้ว่ามีตลาดวัวลายหรือเปล่าเพราะว่าฝนตกไปตอนเย็นอาจจะมีนะแต่ว่าเหนื่อยแล้วไปพักผ่อนเนื้อ อุ้ย อุ้ยวัดสวยมาก วัดอยู่ด้านข้าง อุ้ยวัดสวยมาก อุ้ย พระจะปิดหรือเปล่า เดี๋ยวขอแบบไปไหว้พระก่อนนะ